ร่วมด้วยช่วยกันครับ แม่กับน้องเป็นคนที่ซักผ้า ผมเป็นคนที่รีดผ้า แล้วก็ทุกคนเก็บผ้า ใช่ Perfect Perfect ได้ 10 คะแนน ผมให้ตัวเอง 10 คะแนน อาทิตย์นี้มีเสื้อผ้านิดเดียว Den är uppe nu. ผมไม่ชอบเสื้อนี้เพราะว่ามันรีดยากมาก พูดเรื่องอันนี้ รีดยากมากก็ผมจะเก็บไว้ เอากางเกงก่อน อาทิตย์นี้มีเสื้อผ้านิดหน่อย รีดแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ทุกคนอยู่เพื่อนบ้านแล้วครับ ผมขับได้ดีมากครับ 25 นาทีครับ ตอนนี้เพื่อนจะจอดรถเพราะว่าบอกผมจอดไม่ได้ครับ ทุกคนจะว่ายน้ำดู ทุกคนผมกับเพื่อนจะทำพายราบาร์เบอร์ก็ตอนนี้จะเก็บ ราบาร์เบอร์ ทุกคน
วันนี้เป็นข้าวขาหมูนะทุกคน ดูค่ะ กิน4คนนะคะเนี่ย โอ้โหขาเบลออะไร เปื่อยไหม เคียบ
Ja.
เป็นอีหยัง
เป็นอีหยัง Vad snackar du om mig?
โอ้ย เปื่อยบ่ กระดูกร่อนเลย โอเคอเล็กกับแมทธิว ไม่มีใครเอาหนังอ่ะคิดดูอ่ะมีแม่คนเดียวอ่ะ
อืม
ได้เอาหนังอ่ะ สองหนุ่ม มันสิพ่อกินบ่ล่ะลูกเอ้ย ดูทุกคน ต้องเอาหนังออก หนุ่ม อันนี้มีเนื้อกับหนังของแม่ นี่
อืม เย่
นี่ก็หนัง เอาน้ำจิ้มออกมาสิ
น้ำจิ้ม อยู่ในไมโครเวฟ
ประมาณนี้ทุกคน ฮะอยู่ในไมโครเวฟ คืออะไรอ่ะ เขียบเอ้ย รอแป๊บหนึ่ง ทุกคนคือหนุ่มๆอ่ะไม่กินผักดองนะแล้วก็เราก็ไม่มีผักด้วยก็เลยใช้แตงสดนี่แหละ
อืม
ไม่เป็นไรมีผักชีด้วย
ครับ
เดี๋ยวจัดจานแป๊บหนึ่งจ้ะ
Luka.
คนละนิดละหน่อยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าวันนี้4คนอ่ะ ข้าวขาหมู ใครจะเอามัน มีใครเอา
Mm, ja.
ของแม่นี่มีต่อมันนะทุกคนเยอะเยอะคือมันนะไม่ใช่เนื้อนะ ให้ เสร็จ ทุกคนอันนี้มันไม่มีใครกินนะ <laughs> เพราะว่าลูกเห็นแล้วมันเป็นตัวทากแล้วลูกก็ไม่กินของแม่ก็เยอะแล้วแม่ก็พอทุกคนจ้าก็เดี๋ยวเอาในของแมทอันนี้ของแมทธิว
Mm.
เอาไข่ไป
Mhm. Först tallriken hämtar någonstans.
แมทธิวไม่เอาไข่
Nej, det var på om. Ja.
อันนี้เป็นพริกน้ำส้มจ้ะ ไม่มีพริกสดกระเทียมเด้อหนุ่มๆไม่กินอยู่แล้วจ้ะทุกคนก็เลยแม่ก็เลยไม่ต้องเอาจ้ะเพราะว่า ง่ายกับแม่ด้วย <laughs> ไม่อยากกินเผ็ดเท่าไหร่ แต่ถ้าได้กระเทียมมันก็จะเข้ากันไงทุกคน
ถูกต้องครับ
ตัดเลี่ยน โอเค น้ำราดจ้าทุกคน หรือแสบก็แสบก็กินไปจ้ะ <laughs> ราดไปช่ำๆ ทุกคนเสร็จแล้ว ข้าวขาหมู <laughs> มาเติมคอลลาเจนกันทุกคนเติมคอลลาเจนกันอ่ะกินไป แสบก็แสบก็กินไป ยกยกยกมา
Du har tagit min.
วันนี้พ่อสิกินข้าวขาหมูเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าแกก็ไม่ชอบ เหมือนกัน
Har du aldrig ätit det? Oh my god.
ครั้งแรกที่พ่อจะกิน
Aj!
อ่ะทุกคนนั่งนั่งนั่งฝนตกจ้ะโอ้ย
Jag klarar mig igen för det regnar mamma.
กินกินทุกคน
Bror. Okej, först. Vad sa vi? Vad sa jag först?
Första gång du ska smaka eller spisa den, det kallar ข้าวขาหมู
Säg det.
Kau kamu.
ข้าวขาหมู
Eh?
Nej, det kan inte vara så här svårt.
ข้าวขาหมู
Oh, kau kamu.
ขา
Kau kamu.
ขา
Oh my god, det är som Alex.
Ka?
ขา
Ka?
โอ้ยเนาะบ่ได้กินดอกมื้อ นี้
På riktigt?
ไหน
Aha.
Jag bara.
Hon gav upp bara.
Snyggt.
อืม อืมชอบอยู่
วันนี้มันไม่มีหนังไง
อืม
หนังหมูไม่มีไงไม่ให้ไงวันนี้อะ เดี๋ยวได้นั่งทะเลาะกันอีกไง
ครั้งที่แล้วอเล็กเป็นคน
ใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่น้ำจิ้มด้วย
Mm, ja.
วอ
Glömde jag.
ไหนทอเด่นน้ำจิ้มอี
Mm, så. Hamnar i. Mm. Åh, vad gott.
ก็มันเข้ากันก็บอกว่ามันเข้ากันนะ เออ
Vi alla sitter i ris.
Nu är jag simma. Nu kommer jag inte säga här.
มันแซ่บทุกคน แซ่บจริง อืม
กินไงกินไง
ไม่ชอบ ไม่ชอบอันนี้ใช่ไหม
อืม ข้าวขาหมูเหรอ
อืม
ก็นานๆกินที
แต่ว่า ทอดขาหมู
อืม
โอ้
อืม
อีหลีบอก
อืม มันต้องทอดขาหมู ก่อนที่เราจะเอาไป ตุ๋น
ตุ๋น
อืม
น้ำมันมันกระเด็น
อืม มันกระเด็นนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร
ก็ไหนอยู่มันเจ็บ
อืมก็ปิดอันนี้ไว้ไง
เจ็บอีหลี
That's really good now. Really good food.
อืม อร่อยดี
พรุ่งนี้แม่จะไปโรงเรียนทุกคน <laughs> ม ห้า มห้าใช่ไหมอืม สนุกบอทุกคน
<laughs> ตารางเรียนออกแล้วใช่ไหม
สนุก อืม
ตารางเรียนออกแล้ว
ครับ
ชอบไหมอะ
อืม ว่าจะแชมเหรอ
ตารางเรียน
อ๋อแล้วว่าเหรออ๋อไม่ชอบ
อืม อืม
โอ้ไม่ชอบอีหลี อืม
เข้า10 โมง เข้า10 โมงครึ่ง
อืม ทุกวัน
แล้วไอ้ฟุตบอลน่ะตอนเช้าอ่ะ หรือตอนเย็น
เลิก
ซ้อมเช้าเช้าเช้าแล้วก็เย็นเหรอ
เรียนหนึ่งวัน
หนึ่งครั้ง
อืมหนึ่งวัน
ตอนเย็นอย่างเดียว
อืมหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
หนึ่งวันมันเป็นตอนเย็น
นอกนั้นเป็นตอนเช้ากับเย็น
ด้วย อืม
อืม
วันจันทร์
อืม
ตอนเช้าตอนเย็น
อืม
อืม
แซ่บดีทุกคน
ถ้าจิวไม่เอาไข่
ไม่เอา ไม่ชอบไข่ต้มทุกคน
It's so good when you take it too.
ไข่ต้ม
นี่เลยบอ โกหกทำไม
จากที่ไม่เคยกินนะพากันกินข้าวขาหมูอ่ะ
คนจะเกิดครับ
Den snygg Metallica eller hur? Har inte detta gått Metallica?
แต่ผมแม่หนัง
หนังก็อร่อยดี เอาไหมล่ะ
Nej.
ครั้งที่แล้วอะไรเป็นคนผิดครับ
ฮะ
อะไรเป็นคนที่ทำผิดกับแมทธิวหลี
หนังหมูใช่ไหม
มันไม่น่ารักหรอก รู้ว่ามันคือไม่ชอบ อะไรก็ไม่ชอบจะพูดทำไม
คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากหนังหอยทาก ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีหนัง กินไป ผักชีมันแซ่บจริง หยองเอ๋ย
จริงๆเขาต้องกินกับผักดอง
ผักปรุง
ลอง
Äggen var jättegoda.
พ่อบอกว่าไข่อร่อย
บอก กินกับ ข้าวหมูแดงได้
ไข่อะเหรอ
ไข่
ชอบกินกับข้าวหมูแดงอ่ะ
Var? Vad äter du för något? Och det är gott.
ข้าวหมูแดง อันนี้คือข้าวขาหมู
Just det. Just det.
มันไม่เหมือนกันยอง ยองเอ้ย มันไม่แม่ทำแตงเยอะ
แม่ทำแตงเยอะแล้ว
ขอบคุณเด้อ รู้ว่าชอบ เอาเลย เอาเยอะไม่ได้ ของแบบเชิญ ดูได้
Nej, jag tar ju därifrån.
Ja, det är min grej.
Nej.
Någon gjorde något för mig.
ทุกคน เขากินกันหมดแล้วตัวเองอะอเล็กเขาก็ไปแล้วนี่
กินช้ามาก
ก็กินช้าก็โอเคแล้วแต่
กินช้าก็ กินแซ่บ
กินช้าก็กินแซ่บมันแมนบอ
แม่ก็บอกว่าถ้ากินแล้วก็อิ่มแล้วไม่อยากอิ่มแล้วอยากอิ่มชากินชา เย้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเองช้าไม่ใช่ว่าตัวเองตัวเองไม่ได้กินต่อเนื่องไง ตัวเองกินแล้วก็เผาซะกินแล้วก็เผาซะ กินแล้วก็นั่งเซานั่งเซา กินแล้วก็นั่งเซาแล้วก็มาตักอีกคำหนึ่งตักอีกคำหนึ่งกับ กินเสร็จแล้วก็เว้าเว้าเว้าเสร็จเว้าเว้าเสร็จแล้วก็นั่งเซาพี่น้อง ก็เลยซ่ากว่าเขา
โบ
<laughs> คักแน่ อืม อืม
น้องเอ๋ย
จะมาบีบข้อกัน จะมาบีบข้อกันเฮ็ดหยังมาติ
มันไม่น่ารักน้อง ขอโทษเดียวนี้ ขอโทษน้องเดียวนี้
อืม
No.
พี่หยอง
โอ้พี่หยอง <laughs> เรียก
ต้องขอโทษ
เขาต้องขอโทษ
ใช่ไหมทุกคน
อุตส่าห์เรียกพี่หยองแล้วเนาะ
ถ้าไม่งั้นตอนกิน ไม่ได้ครับ ไม่จะฟอร์ดเลย
มันอันตราย
มันอันตรายโอ้ชอบคำมันนั้น
เออ
จะใช่ครับ
เออ
อันตราย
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 เออ
ก็เลยมากับหมู อันตราย
อืม
มันอันตรายหยอง
อืม
ระเบิด
ระเบิด ครับ
คักไง
เออ อืม
คัก
อืม
คักคืออะไร
มันคักโผดโพมันบักหมูบักแตง
บักโมบักแตง
Lär dig lite.
มันคักคือมันแมมันคักคือมันหลายๆคือมันมีอะคือมันมั่งเงี้ยคือคักคักโผดโพบักโบบักแตง
อ๋อ อ๋อแม่ชอบ ใช้คำนั้น
เออมันคักโพดอหย่างอันตราย
ขัด อันตราย
อันตรายระเบิม
ระเบิด
โอเคทุกคนโอ้ยบ่แล้วจักเทือดอกอ่ะอีพอของข่อยนี่ นั่ง อ่ะ
ต้องกินหมดครับ ดูแม่เอาแต่งให้ น่ารักมากก็กินเยอะ
ก็ตัวเองกิน <laughs> ตัวเองกินช้าก็เลยหยิบใส่จานไว้ให้เนาะ
อืม
แต่คนอื่นเขาก็กินไปหมด
ถูกต้อง
ถูกต้อง แหละทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนีจะข้าวขาหมู แล้วไม่ทำอีกแล้วนะนานแล้วนู่นแหละเป็นปีนู่นแหละถึงจะทำ เออมันเบื่อเด้
อืม
มันกินครั้งเดียวมันก็เบื่อไป3 เดือน4 เดือนนะเออนั่นแหละทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้าบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย